สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมังสบอนพอๆกับสอนน้องแทนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องแทนสิพาพี่น้องไปเบิ่งผู้หญิงเฮ็ดหยังกันเนาะพี่น้อง ผู้หญิงจักสุเพิ่นพากันเฮ็ดหยังกัน รอลุ้นรอชมย่างรอลุ้นไปพร้อมๆกันกับแม่น้องแทนพี่น้อง ย่างลุ้นๆลุ่มล่มชมวิวไปนำกันเนาะจ้า อันนี้มักหุ่งเลี้ยงบ้าน เลี้ยงได้เบิดบ้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ถ้าเจ้าของเพิ่นอยู่นะ เพิ่นแบบมันบ่เป็นดกนะ แบบมันบ่เป็นดก แล้วก็แบบ แล้วก็เจ้าของเพิ่นผัดขายเนาะ เจ้าของเพิ่นผัดขาย แล้วก็ขาย แล้วก็เวลาอันขาย เวลาเจ้าของเพิ่นอยู่มันบ่เป็นดกพี่น้อง เวลาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นเป็นดก เพราะเพิ่นบ่อยากให้เจ้าของเพิ่นขายหั้นนะ เดี๋ยวแม่น้องแทนสิพาพี่น้อง อันนี้คือเขาเบิกดุดหนองพี่น้อง ดุดไฮ่นานี่แหละ 20,000 บาท 20,000 บาท ก็โอเคอยู่ 20,000 บาท มีเงินเนาะ 20,000 บาท นาแม่น้องแทนน่ะ นา 7 ไฮ่นะ ถ้าแม่น้องแทนรวยก่อน ถูกรางวัลที่ 1 ซะก่อน แม่น้องแทนจั่งสิเบิกเฮ็ดไฮ่เดียวไปเลย อ้าว แม่น้องแทนสิถืกรางวัลที่ 1 ใส่นอว่าซะ แม่น้องแทนเลข แม่น้องแทนก็บ่ได้ซื้อ สิให้แม่น้องแทนถืกเลขได้จั่งใดเนาะ โอ้ย เมื่อยเด้พี่น้อง ยังบ่ฮอดอยู่ โอ้ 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 พาพี่น้อง พาเอฟซีทุกๆท่าน บุกเข้าป่าเข้าดง ว่าสิไปหาหยัง ผู้หญิงพากันเฮ็ดหยังกันเนาะ ผู้หญิงบ้านนอกเฮานี่เก่งเด้อพี่น้อง บ่ได้ธรรมดา คนลาวเฮานี่นะ บ่ได้ธรรมดาเด้อ เป็นเบิดทุกอย่างเนาะ เป็นเบิดทุกอย่าง เอา บ่ได้ธรรมดาเด้อ หลายคนอยู่ว่าซะ เฮ้ย เมื่อย ป๊าด พี่น้อง เต่าหน่วยใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย เต่าหน่วยใหญ่
มา เนี่ยมันยาก
เว้าใหม่บัดนี้
เปิดแล้ว สบายดีพี่น้อง อันนี้แม่ใหญ่มะลิเด้อ เพิ่นสิโอบเต่าได้พี่น้อง เสื้อกะขาดได้พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่มะลินะ
เสื้อในใส่หรือบ่ใส่
บ่ใส่กะเพิ่นบ่เห็นดอก
<laughs>
ตอนที่สองสิป้อนมันลงขุมนี่เบิ่ง
ปาดพี่น้องเต่าบ่ได้แม่นหน่วยน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นไหมนะ
แม่น้องแทนนะบ่มาตอนพวกกับแม่ใหญ่แม่ลิอันเอาเลี้ยงพื้นลำบากสำได้พี่น้องเอ้ย จับจับ เลี้ยงมือเศร้านี่แหละค่ะพี่น้อง จับเด้อคุณนาย
โอ้ยถ่าอบเต่า ไป ได้เรื่องผู้หญิงบ้านนอกเฮานี่พี่น้องบ่ได้ธรรมดาเด้อ
ลูกผัวไม่มีนะพี่น้องเอ้ยลูกผัวเขาเฮ็ดบ่เป็น
ทูนบัดยายบัดยายชื่อว่า น้องแก้วตามายังลูก
มาเลี้ยงแบ้จ้ะ
เลี้ยงแบ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุงเลยนะเว้ย
สบายดีป้าลุงลูกหล่ะเอ้ย
ไปไปไป
อีหล่ะสบายดีป้าลุงบ่ลูก
พูน โดยการเอาดินอยู่ใส่บัดนี่
พูดแล้วพี่น้องเอ๋ยดินโพนพูดแล้ว
ดินโพน
อันนี้สิก็ปวกเด้อพี่น้องอันนี้นะ
อันนี้คือโพ่นปวกพี่น้องเอ้ย ป้า
สิปั้นปวกขึ้นไหมพี่น้องเอ๋ย
ตอนนั้นเพิ่นเอาพื้นใส่แมงแท่นเลยบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเพื่อว่าเพิ่นมาแต่เช้า เพราะว่าน้องแทนก็ เพิ่นเอาเมื่อแล้ว อ้าวทางนั้นกำลังสิยุรถมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่รถเข็นเด้อบ่ได้ธรรมดา พูน
ใช่เรากินแล้วใจพี่น้องมาแม่ชุบมาเทนนี่
ป้าดินเต็มรถบ่แม่นเบาๆพี่น้องเอ้ย พูน แม่น้องพาไซ ผู้หญิงสามคน ปั้น โพนปวก
อย่านะคุณหญิงคะ
ไทยผสมลาว ลาวผสมไทย ไปด้วยกัน
โอ้มีโผก็นอนท่าอยู่ แต่เฮินผู้ได้
ฮะ
โอ้มีน้ำมาเอ็ดน้ำได้
บือ
มีโผก็นอนท่าเฮินวะ
ไปจากนอนไปนอนในนี่ กูว่าเดี๋ยวไปนอนถิ่มไปในรถไถ วันนี้รถไถจอดหันถิ่มแดงบอกว่าเบิ่งเลยได้สิไปหาแบ่
บอกรถไทยเบิ่งบ่
แบะ
บอกรถไถ
แบะอยู่ซ้ายชาตอนนี้นะ
นี่ลงนี่ไล่ลงลง
สองไม่ลูกพากันไปเลี้ยงแบะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเว้าเรื่องแบบเสียวสันหลังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่พ่อตายก็คือไม่ได้คืดน้ำดอกนะแต่มันคืดยานตั้งหะดอกนะ
เว้าแบบเสียวสันหลังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เข้าใจนี่กันว่าเรื่องผีนี่พ่อย่าเราได้หายเราได้ฮะ
หาย
เข้าใจ
พวกเกิดกลางเว้น
พระเจ้าหาว่าแนวอื่นไม่ได้บอกว่าแต่เรื่องผี
ว่าลูกขอเกิดกลางเว้นคู่คน ลูกขอเกิดกลางคืนจ้ะ
เว้าแบบเสียวสันหลังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่เคยกลัว กลัวแต่ไม่เคยเจอ
อ้าว
เจอมือไหลกูเหี่ยวแดกใส่มือนั่น
โอ้ยเคยเห็นแล้ว
อ้าว ฮะ
เคยเห็นแล้ววะ
เคยเห็นอยู่ไส
โอ้ยก็ว่าสู้ฟังตอนนั้นเด้อจ้ะ วันนั้นเห็นตอนเช้าจูงโง่อมหน้าเด้
อยู่ไหน
อืม
อยู่ตะบ้านไปแล้ว แล้วก็โง่พยางก้อนคนยางน้ำหลังไปวัดฮอดโพนนั้นโง่พยุดบัดนี้ ยุดปีนหน้าปีนหลังปีนหน้าปีนหลังไรก็มีไป
มันถือกิน
บัดแล้วว่ามันก็เหลวแน่เบิ่งอยู่ได้นั่นบ่อน้ำนะมันเหลวแนมอยู่ตัวเองเหลวไปซะโอ้ย ผมยาวกักซากลงโจแก้ขี้ดิ
เพชรอันนั้นน่ะเหมือนผี
พูน
ผมยาวกักซากลงมาจนแก้ขี้ดิคือจะคือคำแม่นนะก็เอามาล้างนานะหนองน้อยนะ
นั่นแรกเขาว่าเพชรอันนั้นน่ะมันเป็นผี
เออ แล้วก
อื
็
ม
ถ้าผมยาวนั่นลากผมนั่นเป็นเพชรแหละ
โอ้แล้วก็ค่อยกันแล้วค่อยกัน
พวกเป็นเพชรแหละนั่นน่ะ พวกบาปแหละน่ะบาปแหละน่ะตายทุกหมดแล้วโลกแหละน่ะเป็นเพชรอันนั้นน่ะ
เออ แล้วก็ยุดแล้ววันนี้ยุดไล่โง่ไปก่อนมันมีฝ่ายตัวเองจูงไปวันนี้ว่ายมาหาโง่บันเหลวไปหาไม่เห็นแล้ววันนี้
อืม อืม
ญาติแล้ววันนี้ โง่ไปแล้วก็ไหลแหลนแล้ววันนี้ โง่ก็ยานเพราะโง่คนก็ยานเพราะคน
อะ
เขาเรียกว่าเพชรเพชร ลูกถามความจริง
ด้วยความเสียวสันหลังพี่น้องเอ้ย เกิดมาใหญ่มาแม่น้องแทนก็เคยเห็นทีเดียวแหละพี่น้องเอ้ยตอนที่ย่าเพิ่นเสียนั่นแหละเคยเห็นทีเดียวแล้วต่อหน้าต่อตากะ บ่แม่นว่าเห็นเป็นจริงเป็นจังเนาะเห็นแบบหมาเห่านั่นแหละหมาเห่าหมาหอนนี่แหละหมาเห่าหมาหอนนี่แหละ ยังบ่แล้วอยู่เลยพี่น้อง โยนถิ่มอุบถิ่มอุบโลด เตาหั้นนี่ได้จักปีละปะ
หลายปีแล้วอีทอดมันถูก
ไผเฮ็ดนะ
อีทอดมันถูกมันบ่ให้ลงกูมาเฮ็ดอีก
อิหยังมันเป็นหยังคืออันทุบ
แต่หัวมันนี่ มันบ่ให้ลง
โจมแต่ละก้อนแต่ละก้อนโอ้ยพี่น้องถิ่มอุบถิ่มอุบโลดแบบบ่ได้ลูบ ถ้าลูบทีเดียวป้าเพิ่นว่า ซ้ำข้าวสิติดมือพี่น้องเอ้ยเล่นตม เล่นขี้ตม ซ้ำข้าวสิติดมือ ผู้หญิงบ้านนอกเฮานี่บ่ได้มีผัวพี่น้องต้องเฮ็ดเองแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
แพงผัวพี่น้องเอ้ย ไปหาดีเท่าแม่มะลิบ่ได้ดอกแพงผัวนี่
หาดีซ้ำ หาดีสู้แม่ก็ใส่บ่ได้ดอก
โดยการว่างเปล่า ผู้หญิงทำเอง ไม่ต้องซ้อนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเด้อจ้า ยังบ่แล้วเลย ยังบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ห้องก็กำลังอัน
ว่าหลายเติบ
กายครึ่ง
หาหกเจ็ดรถเนาะ
ลงเตาถ่านพี่น้อง โอบเตาถ่าน อบเตาถ่าน <laughs> ผู้ขุดดินก็ขุด ผู้โอบก็โอบ นี่แหละอาชีพบ้านนอกเฮาถ้าบ่ลงถ่านก็คือ บ่มีอาชีพพี่น้องเอ้ยลงถ่านขายกะ นี่แหละอาชีพประจำวันของบ้านนอกเฮาก็คือการลงถ่าน
มีรายหา
มันบ่มีรายหาแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดทานขาย
ต้องเฮ็ดถ่านขาย แล้วก็เฮ็ดถ่านดังตัวเองแน่เนาะ เฮ็ดถ่าน
ดังน้ำแน่
ขายนำแน่ ดังนำแน่ พอได้เลี้ยงอาชีพประจำวันของบ้านนอกเฮาก็แบบนี้แหละเนาะ พี่ตี้สาวมาทางนี้
เฮ้ย
โอ้ ลาลูก
คือว่าเธอลูกหายจอมมันน่ะ
รูปมีถึงดอก
บ่ถึงสิเอ็ดเนาะเลยซะแล
ลาลูกแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบสิลูบอีกแล้วหรือว่าบ่ได้ลูบอีกนี่ปะ สิลูบต่ออีกวันนี้นะ
บ่ลอยรูปแล้วแล้วก็แล้ว
เออลูบแล้วแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย
มาสิรูปนี่
โอ้จอมมันนั่น มันก็แตะมันก็นั่นนะ คมลงบนนะมันสูงอยู่
หอยมาจ้องแข็งมา <laughs> น้ำมุก
กูนี่แล้วกูเก่าเปอเลยแหละแม่เนาะก็บอกอีภาษา มึงมาถ่ายแบบแม่มึงเอาไว้ มาถ่ายแบบนั่งแบบแม่มึงวะนี่
ทางก็เจ๊อำมาลาไปบอกใจไม่ได้เลยนะ
สุเธอบ่ มันมาจากไหนวะอีนี่วะทำไมมันเหมือนผีอย่าง เวลากูมาแตะป่าสะแต่บุป่าไม่มี
ใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องเอ๋ย น้องแก้วตามาซ้ำท้ายปานซ้ำเอาอันคนโซ่เอาโลด มาปั่นเต่านะแม่เฒ่า ปั่นให้ปลาลุงเบิ่งในอยกว่าร้อย ปั่นนะได้ลูก
มันเหยียบอะไรสีแก้ว โต๊ะกันนั่น
น้องแก้วมาเลี้ยงแบะเพิ่น
เหยียบนี่ก็ได้
ปั่นเต่าเป็นเชย
บอกให้ซอยกันแหละคือบุตรซอยดิ มาซอยตอนจบนี่ดิ
มาซอยตอนจบเฮ้ย เฮ็ดได้ซะ เนาะ โดยตัวไปสิอือ
ลูกขาเฮ้ย แม่นบ่
<laughs> บ่แม่น โอ้ยขาบรรทะเดือ แม่นบ่ อือขาบรรทะเดือนะแม่นอือว่าซะไปสิอือโดยตัว
โน่โน่ตัวนี้บ่เอาลูกรูปแล้วแล้วลูกละ โน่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 พี่
น้อย
โดยไปสิอือ สิโดย
อยู่
สิโดยหรือสิอื้อ
น้อยมานี่
เออ สิโดยหรือสิอื้อ
โดย
อย่าไปเฮ็ดทั้งน่ะ
เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง ลูบให้เหลี่ยม เอี่ยมให้พ่อพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนกาสิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนกดเบิ่งช่องน้องแทนนำเนาะพี่น้อง ได้ก็ลาเด้อพี่น้องบ๊ายบายอันนั้นคือหูเพิ่นล้อมหูไฟมันแม่นบ่ปะ
อืม
ล้อมหูไฟมันเฮ็ดสองหูไฟพี่น้องเอ้ย